มาครับผมนะฮะวันนี้มา เจอของแปลกของ พี่จีนนะฮะของพี่จีน นะมีรถตักมานำเสนอ2คันนะครับเป็น คันหนึ่งนี่เป็นคันเล็กกับคันใหญ่โอ้โห รถตักคันหลังเลยโคตรบึ้มเลยยางมัน นะตัวนี้เป็นตัวซันแนวป่ะเนี่ยเราเรียก นะเป็นรถมาจาก จีนป่ะนะฮะ น่าจะเป็นจีนแหละนะตัวนี้เป็นรถ ตักก็มีแอร์นะฮะตู้แอร์เนอะ นี่ ใครหาอยู่นะฮะรถตัก น้ำมันไฮดรอลิกไม่มีเยิ้มเลยนะ ดูพื้นนะฮะ ดูพื้นแต่นี่โอ้โหมีโลโก้ของพี่จีนด้วย นะ <laughs> ยางเหมือน เล็กจริงๆนะแต่ตัวนี่เริ่มเทิมเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวดู เนี่ยเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะดูคันข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูคันใหญ่คันข้างหลังนะ ตัวนี้แขนมันแขนยาวนะครับขึ้น10ล้อได้อยู่นะครับตัก10ล้อขึ้นตัก10ล้อได้อยู่ นะมุงกี่นี่น่าจะอยู่ประมาณ2คิว ครึ่งแล้วมั้งนี่ 2-3 คิวนั่นแหละ ใหญ่นะครับดูตัวจริง นะมุงกี่ใหญ่นะฮะเอาไว้สำหรับลานข้าวเนี่ยมันเป็นลานข้าวนะรถเข้าใหม่ นี่ครับใบมีดยัง คมกริบเลย คือรถพร้อมใช้นะครับ รถเข้าใหม่นะยางก็เป็นเบอร์ ขอบ16เท่ากับรถ6ล้อเลยนะครับยาง นะฮะขอบ เบอร์ 20.5 ตัวนี้เป็นยางตันป่ะเนี่ย โอ้ยางลมครับ เป็นยางลม รถก็ไม่มี อะไรมากมายนะฮะเป็นรถพร้อมใช้ รถสภาพยังดีอยู่ นะแต่ใครชอบ รถจีนนะฮะไว้ตักข้าวตักอะไร ก็เข้ามาดูได้ครับ นี่ภายใน เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในก่อน เดี๋ยว บอกราคานะฮะ ไม่รู้ว่าแอร์เย็นเปล่านี่ทำไมมีพัดลมเสริม นะฮะ ใครเคยเล่นมาครับรุ่นนี้นี่ตู้แอร์ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยรถยี่ห้อนี้นะฮะรถตัก นี่ฮะ เหล็กถ่วงข้างล่าง เอาใครหาอยู่นะครับก็ลองมาดูครับคันนี้ เป็นเครื่อง โอ้มีนี่ครับแผงแอร์ เป็นเครื่องมีเทอร์โบป่ะเนี่ย ใช้เครื่องก็เป็นเครื่องของจีนเลยนะไม่มีญี่ปุ่นเลย ล็อกไว้ครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบ ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล นี่ถังน้ำมัน ใครนำเข้าไม่รู้บริษัท อะไรไม่รู้ นำเข้ามาเอลออน นี่ 280,000นะฮะราคา คันนี้ พร้อมใช้งานราคาต่อรองได้ ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ไว้ตัก หลายอย่าง โอ้โหแมงคอม้าปะเนี่ยดูดิ ยังบึกเลยครับคันนี้มาดูคันนี้บ้างครับโอ้โห ดูครับ เตียงนอน6 ฟุตยังใหญ่ยังเล็กกว่าเลยนะเนี่ยตัวนี้บุ้งกีนี่ คันเริ่มตัวจริงโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะครับ เหมือนเฉินหลงทุบตึกเลยเฉินหนังเฉินหลงที่ ทุบตึก <laughs> ทุบตึกนะ วิ่งเขาตึกอะไอวอนป้าอันนี้โคตรใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเทียบกับอะไรล่ะ โอ้โหล้อมันนี่เพียงจมูกผมเลยนะประมาณ150ล้อมันนี่จากพื้น ยางนี่ ขอบ25นะครับ23.5ขอบ25นะฮะเป็นของโคมัตสุ โอ้โหตัวนี้ตักอะไรเนี่ย โอ้ตัวนี้มีแหวกมาครับ อ๋อกี่ตันเนี่ย อันนี้มีเยิ้มหน่อยนะ รถจอด มันจะมีเยิ้มหน่อยนี่ตัวนี้เยิ้มก็บอกตรงนี้ไหลลงมา ข้างล่าง รถพร้อมใช้ครับแต่คันนี้ไม่รู้ว่ามีแอร์ไม่น่ามี อันนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะเป็นโคมัตสุ นี่ WA40 พายุกำลังเข้าครับ ใครสนใจก็ มาดูได้ครับคันนี้ก็อยู่ตั้งไว้ราคา ไว้ที่ 450,000 ครับ ใครชอบใหญ่ๆบึกบึกบึ้มบึ้ม นี่ อะไรใหญ่ๆขนาดนั้นครับ อ่ะเดี๋ยวผมลงรูปให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็ลงให้ โอ้พายุกำลังจะเข้าครับ นี่ครับแฟนเพจ เขาไว้ตักอะไรเนี่ย มันคุ้มมันเนี่ยไว้ตักอะไรนะ มันไม่ไว้ตักหินในเหมือง มันใหญ่เกินนะ ไปตักอะไร โคตรใหญ่เลย ก็ใครหาอยู่ก็ลองเอามาดู 400,000 450,000นะ คันนี้ 450,000 คิดว่าได้ไหม ต้องยกครับ ระบบอะไรอีก ระบบล็อกมาดีเนี่ย โอ้ โหหนักแข้งแตกได้เนี่ยจังสิ งอแงกงอแงกอยู่ ปาด เอ้ารายละเอียดก็เดี๋ยวโทรมาถามนะครับ นะว่าเป็นยังไงยังไงแต่ใครหาอยู่ก็ลองเอามาดูนะครับ อยู่ที่ร้านแหละนะฮะ มาวินเชียงกง